กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะทุกท่านนะนี่ก็กลางเดือนพฤศจิกาแล้วมีจังหวัดไหนหนาวกันแล้วบ้างนะคอมเมนต์มาหน่อยพิมายโคราชตอนนี้ ยังปกติอยู่เลย <laughs> ร้อนปกติแดดจ้ามีแต่ลมไม่มีอากาศหนาวเลยนะมาครับวันนี้เดี๋ยวเซลล์ต้นพาไปดูสำหรับท่านใดที่ดูคลิปเซลล์ต้นแล้วชอบ แบบอยากได้รถใช้งานอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไปวิ่งหารายได้หาเงินนะรถเนี่ยการใช้งานจะมีหลากหลายประเภทเนาะอันนี้อีกประเภทหนึ่งก็คือออกรถไปแล้วสร้างอาชีพให้ตัวเองนะครับเอารถไปวิ่งร่วมนะเดือนหนึ่งก็รายรายได้กันเยอะมากส่งงวดเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับผมก็สำหรับคันนี้ที่เซลล์ต้นทำให้ลูกค้านะครับเป็น ตอนเดียว สองจุดสอง เอส คันนี้ลูกค้าต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าวิ่งงานส่วนตัวเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของรถวิ่งงานของตัวเองซึ่งลูกค้าเนี่ยขายผ้าขายกางเกงยีนขายส่งอยู่พวกตลาดสำเพ็ญตลาดเซฟวันโคราชก็เลยแค่จะวิ่งของตัวเองก็เลยไม่ได้บรรทุกหนักมากประมาณสามตันลูกค้าก็เลยเลือกใช้เป็นเครื่อง สองจุดสอง เอ็กซ์ เพราะว่าให้มันประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องก็พอดีกับขนาดกำลังน้ำหนักที่จะไปบรรทุกนะนี่เลยกระจังหน้าตัวใหม่ นะครับของ สองพันยี่สิบหก นะลูกค้าท่านนี้จริงๆลูกค้าท่านนี้ตอนแรกถามเซลล์ต้นเนี่ยถามเป็นตัว B ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าลูกพอตัว B ไม่มีสีเทาลูกค้าก็เลยขยับมาเล่นตัว S เลยแต่ต้องบอกว่าคุ้มนะเพราะตัว S เนี่ยเขาได้กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถได้กุญแจรีโมทมาแล้วด้วย นะครับก็ถือว่า คุ้มกว่าแน่นอนนะครับไฟหน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจนหรือเราเรียกกันว่าโคมธรรมดาอะไรเงี้ยก็เรียกแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับรองรับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมสามารถติดตั้งเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับแต่ต้องบอกว่าบางท่านก็มองว่าเดี๋ยวนี้ไฟหน้าสว่างเพียงพอไม่จำเป็นต้องติดก็ก็ใช้งานได้นะนะครับอันนี้แล้วแต่เลยแต่ถ้าใครอยากให้ไฟมันครบๆก็ติดเพิ่มเอานะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสเต็ปที่แบบสเต็ปใช้งานเลยจริงๆนะครับไม่เน้นสวยเน้นใช้งานเน้นบรรทุกลูกค้าเลือกใช้ล้อล่าเดิมเป็นอ่าล้อกระทะขอบสิบห้ายาง Bridgestone นะครับก็โหลดหน้าลงหนึ่งนิ้วนะครับสำหรับคันนี้โหลดหน้าลงหนึ่งนิ้วไม่ให้หน้าสูงเกินไปเวลาวิ่งเนี่ยจะได้ช่วยลดอาการล่อนลงด้วยนะครับแต่ถ้ามองว่าหน้าต่ำไปนิดนึงเราสามารถปรับ strut เนี่ยขึ้นลงได้นะครับเบอร์ยางของเดิมโรงงานเนี่ยเขาให้มาเป็นเบอร์สองหนึ่งห้านะครับเจ็ดสิบ สิบห้านะครับเป็นล้อกระทะยาง Bridgestone เนาะ นะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนาะนี่ก็จะได้ทรงออกมาประมาณนี้ด้านหลังก็จะสูงกว่าด้านหน้าหน่อยนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับด้านหลังเนี่ยเราก็ใช้เป็นกระทะบรรทุกแล้วก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับซึ่งต้องบอกว่าผ้าใบยางของมิชลินเขาเนี่ยเขาทำมาเพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกเลยโดยเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ขอบ สิบห้า นะครับนี่เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นยางที่นิยมกันมากในรถบรรทุกนะครับในรถบรรทุกหรืออะถ้าไม่พูดเหมารวมรถใหญ่ก็ในรถพวกรถคอกรถตู้ทึบเนี่ยจะนิยมใช้เจ้าตัวมิชลินกันมาก นะครับซึ่งต้องบอกว่าเวลาที่ท่านทำรถกับเซลต้นเนี่ยเซลต้นก็ใช้มิชลินให้ทุกคันเลยนะนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะ นะครับคันนี้ก็มีย้ายหูแหนบหน้าขึ้นนะครับเพื่อให้ปลายแหนบเนี่ยเชิดขึ้นเนาะเพื่อจะได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรลดอาการแหนบต่ำแล้วจะไปถูฟุตบงฟุตบาทอะไรพวกนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้คันนี้ไม่ได้มีดามกระบะแต่อย่างใดนะครับใช้เป็นกระบะเดิมนะครับโครงกระบะเดิมไม่มีการดามเพราะว่าอย่างที่บอกครับ ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าว่าจะบรรทุกหนักมากหรือน้อยแค่ไหนดามก็ดีนะครับไม่ดามสำหรับคันนี้ก็ใช้ได้นี่ทรงด้านหลังก็จะประมาณนี้นะสไตล์เดิมๆเนาะสไตล์เดิมๆจริงๆคันนี้ถ้าอยากให้ท้ายต่ำลงมาอีกนิดก็ทำได้นะอาจจะดึงแหนบออกสักแผ่นหนึ่งหรือ อ่าเปลี่ยนตรงเตงนะครับเป็นตรงเตงสั้นเนี่ยก็ลงมา แต่จริงๆเปลี่ยนตรงเตงก็พอไม่ต้องดึงแหนบก็ได้นะครับก็อยู่ที่ว่าท่านอยากได้ทรงประมาณไหนแต่อันนี้ก็ทรงใช้งานนะครับขับสบายนิ่มเพราะว่าเนี่ย สังเกตนะครับแหนบบนกับแหนบชุดล่างจะไม่ได้พิงกันมีระยะความห่างประมาณหนึ่งนิ้วเกือบสองนิ้วเลยนะครับฉะนั้นเวลาวิ่งรถเปล่ารถเดิมๆจะให้อารมณ์ความนุ่มนวลคล้ายๆรถเดิมเลย นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เสริมแหนบสิบหกมิลนะครับเข้าไปอีกข้างละสามตัวนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เพื่อบรรทุกสามตันนะครับก็เราเลือกเสริมแหนบตามน้ำหนักได้นะครับทุกท่านนะว่าเราอยากเสริมแค่นี้บางท่านไม่อยากเสริมมากอยากเสริมแค่แผ่นเดียวบรรทุกตันกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าเราเลือกเสริมได้นะครับบางท่านก็แบบ ตันกว่าสองตันแต่เสริมแผ่นเดียวเอายี่สิบมิลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็ก็พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นตู้ทึบครับสองเมตรสิบ นะครับเป็นหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบทำตู้แบบนี้เป็นมาตรฐานเลยนะให้เป็นทรงแบบหัวซิ่งท้ายซิ่งอะไรอย่างนี้นะครับนี่เปิด ก็เปิดจากด้านซ้าย นะครับเปิดจากด้านซ้ายลงมาก่อน นี่ ภายในนะครับก็จะบุไม้อัดมาให้แบบนี้เลย นะครับบุไม้อัดมาให้นะครับก็ บนหัว ด้านข้าง ประตูฝาท้ายนะครับแล้วข้างในก็เป็นโครง แบบนี้นะครับทำสีให้เรียบร้อยสำหรับตัวโครงเนาะ นี่เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ มีไฟบนเพดานเอาไว้ใช้เวลากลางคืนด้วย นะครับก็ต่อให้เสร็จสรรพเรียบร้อยหมด นะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยตรงไหนที่มีการยิงรีเวทอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะ เอาซิลิโคนนะครับอุด กันรั่วกันซึมของเจ้าตัวน้ำ นะครับให้ลูกค้าด้วย นะครับก็ตู้ทึบเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเราเลือกความสูงได้นะครับเมตรแปด สองเมตรสิบอะไรพวกนี้ นะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับซึ่งเมตรแปดก็จะตัด ช่วงระยะข้างบนตรงนี้ออกไปนะครับที่เป็นตัวต่ออีกสามสิบเซนตัดออกไปตรงนั้นนะครับก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับก็นั่นแหละมีสองขนาดเมตรแปดกับสองเมตรสิบ แต่จริงๆถามว่าจากที่เซลต้นเคยทำตู้มาเนี่ยถ้าเราจะสั่งแบบว่าสองเมตรถ้วนเมตรเจ็ดเมตรห้าอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งได้หมดแหละครับนะแต่ว่าถ้าตู้ที่เขามีเลยแบบเป็นมาตรฐานเนาะก็จะเป็นเมตรแปดกับสองเมตรสิบวัดความสูงจากพื้นกระบะนะครับ นะนี่ แล้วก็พอเมื่อลูกค้านะครับตัดสินใจซื้อเป็นตัว S สิ่งที่ลูกค้าได้เพิ่มขึ้นมาคือกุญแจรีโมท นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลง ปรับมองข้างไฟฟ้าประตูเป็น central lock ด้วยเพราะว่าถ้าเป็นตัว B เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไม่ซีเรียสนะตัว B เนี่ยจะยังไม่เป็น central lock เราต้องไขทีละประตูแต่อันนี้ไขหนึ่งประตูเปิดทั้งสองประตูนะครับมีหน้าจอมาให้เรียบร้อยก็ต้องบอกว่าขยับราคาขึ้นมาอีกนิดได้อำนวยความสะดวกนะครับที่สะดวกสบายมากขึ้นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่เกรดตัว S เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับมีให้เลือกสองเครื่องนะเครื่อง สามพัน กับสอง สองจุดสอง ในเกรดตัว S แต่ว่าจะเป็นรถที่ อ่าเป็นตัวรถกับมีกระบะนะจะไม่มีหัวแชสซีนะนะครับลองดูครับใครอยากได้แบบไหนสั่งทำแบบไหนทักหาเซลต้นได้เลยเดี๋ยวเซลต้นทำตามให้จะเอาทรงสวยๆทรงซิ่งทรงย่อทำให้ได้หมดนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ